การใช้งานน้ำหมักที่เป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหาร แล้วก็เป็นฮอร์โมนต่างๆ ตัวนี้เราจะใช้ตามอายุของต้นข้าวนะครับ อย่างช่วงแรกเนี่ยเราก็จะใช้ตัวน้ำหมักกรดอะมิโน จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยทนแล้งได้ดี เมื่อข้าวเราเริ่มงอกแล้วประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วันเนี่ยเราก็จะพ่นด้วยตัวยูเรียน้ำจะมีประโยชน์ก็คือเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าว แล้วก็จะใช้ในช่วงที่ข้าวกำลังจะตั้งท้อง ฮอร์โมนไข่จะมีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของการทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยเต็มเมล็ดสมบูรณ์ทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีฉีดพ่นหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้ว ช่วยในเรื่องของการผสมเกสรด้วย ซึ่งรูปแบบการนำปุ๋ยและฮอร์โมนต่างๆไปใช้งานเนี่ยนะครับ จะใช้ในช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพของต้นข้าว แต่ลักษณะการนำไปใช้งานก็คือหลักๆเลยก็คือใช้ในการฉีดพ่นตัวนี้ไม่สามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำได้ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสารอาหาร ถ้าเกิดเราไปเทเป็นจุดเนี่ยเขาก็จะเขียวเป็นจุด ก็คือเขาไม่สามารถที่จะกระจายตัวไปกับน้ำได้ดี ซึ่งเราจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ข้าวเริ่มออกรวงไปจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต เราจึงอยากแนะนำให้ท่านหันมาลองทำนาแบบอินทรีย์ดู การทำฮอร์โมนชนิดต่างๆ หรือจุลินทรีย์ชนิดต่างๆ หากท่านมีการศึกษาเข้าใจและทำได้ รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้จุลินทรีย์ปุ๋ยน้ำหมักและก็ฮอร์โมนต่างๆให้ถูกต้องนะครับโดยปกติแล้วนะครับน้ำหมักที่เราทำขึ้นมาเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆก่อน ก็คือกลุ่มที่เราอาศัยใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มที่เราอาศัยสารอาหารและก็ฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งสองกลุ่มนี้นะครับจะมีวิธีการนำไปใช้งานที่แตกต่างกันครับอย่างเช่นกลุ่มของจุลินทรีย์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลายจุลินทรีย์ที่ช่วยในการปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืช แล้วก็จุลินทรีย์ที่ใช้ในการควบคุมโรคพืช สามารถนำไปใช้งานในรูปแบบลักษณะใกล้เคียงกันได้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มของปุ๋ยเป็นปุ๋ยน้ำหมักต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกน้ำหมักกรดอะมิโน ยูเรียน้ำ แล้วก็จะมีฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนที่ช่วยในการตั้งท้องของข้าว ซึ่งวันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของการทำนาข้าว สำหรับรูปแบบการใช้กับการทำนาข้าวนะครับ กลุ่มของจุลินทรีย์เนี่ยเราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำตั้งแต่เราเริ่มต้นในกระบวนการทำนาเลย ตั้งแต่เราเริ่มหมักดินแล้วก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไป เติมลงไปในน้ำคือจุลินทรีย์เหล่านี้นะครับสามารถที่จะกระจายตัวได้ดีเมื่ออยู่ในน้ำก็คือมีน้ำไปถึงไหนเขาก็จะกระจายตัวได้ไปถึงนั่น มีการกระจายตัวได้อย่างรวดเร็วด้วย แล้วก็ขอให้มีความชื้นตัวนี้สามารถที่จะกระจายตัวได้เร็ว แล้วก็ขยายตัวได้เร็ว ซึ่งในการเติมจุลินทรีย์ลงไปในการทำนาข้าวนะครับ เราสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมแปลงนะครับ ถ้าเกิดเรามีน้ำแล้วเราก็สามารถที่จะปล่อยจุลินทรีย์จำพวกจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลาย ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยหัวเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆ เพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะไปช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุนะครับ แล้วก็ ปลดปล่อยธาตุอาหารที่มีอยู่ในอินทรีย์วัตถุทำให้ต้นข้าวของเราสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดีหลังจากที่เราเตรียมแปลงแล้วเราหว่านข้าวแล้วจุลินทรีย์ที่เราจะเติมต่อไปก็คือจะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มของจุลินทรีย์ที่ช่วยในการปลดปล่อยธาตุอาหารให้กับพืชอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็สามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารจากปุ๋ยที่เราเคยใส่เมื่อปีที่ผ่านๆมาสามารถที่จะปลดปล่อยธาตุอาหารเหล่านี้มาให้พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ช่วยในการควบคุมโรคพืชอ่าอย่างเช่นไตรโคเดอร์มาเราก็สามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำตั้งแต่เราเริ่มหว่านข้าวได้เลยเพราะว่าไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราซึ่งถ้าเกิดเราใช้เยอะนะครับเราใส่ลงไปเยอะๆเนี่ยก็จะไม่มีผลกระทบต่อต้นข้าวเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่เป็นพิษต่อต้นข้าวนะครับจะไม่ทำให้ต้นข้าวเราเสียหายเราสามารถที่จะใส่ในปริมาณที่มากๆได้ต่อไปก็คือการใช้งานน้ำหมักที่เป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารแล้วก็เป็นฮอร์โมนต่างๆตัวนี้เราจะใช้ตามอายุของต้นข้าวนะครับอย่างช่วงแรกเนี่ยเราก็จะใช้ตัวน้ำหมักกรดอะมิโนจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถทำให้ต้นข้าวเราเนี่ยทนแล้งได้ดีรวมทั้งเป็นสารอาหารที่ทำให้ต้นข้าวเนี่ยเขียวอยู่ตลอดตัวน้ำหมักกรดอะมิโนได้จากการที่เราหมักเศษปลาเศษหอยเชอรี่ตัวนี้เราจะอาศัยส่วนที่เป็นธาตุอาหารตัวนี้ต้องใช้ในการฉีดพ่นใช้ในการแช่เมล็ดนะครับตั้งแต่เราเริ่มทำเลย เมื่อข้าวเราเริ่มงอกแล้วประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วันเนี่ยเราก็จะพ่นด้วยตัวยูเรียน้ำจะมีประโยชน์ก็คือเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวแล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยสามารถแตกกอได้ดีแล้วก็กลุ่มของฮอร์โมนต่างๆฮอร์โมนที่เป็นสำหรับข้าวตั้งท้องเราก็จะใช้ในช่วงที่ข้าวกำลังจะตั้งท้องเราก็ใช้ในการฉีดพ่นเช่นเดียวกันแล้วก็จะเป็นฮอร์โมนไข่จะมีคุณสมบัติพิเศษในเรื่องของการทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยเต็มเมล็ดสมบูรณ์ทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีฮอร์โมนไข่เนี่ยเราจะฉีดพ่นหลังจากที่ข้าวออกรวงแล้วช่วยในเรื่องของการผสมเกสรด้วยซึ่งรูปแบบการนำปุ๋ยและฮอร์โมนต่างๆไปใช้งานเนี่ยนะครับจะใช้ในช่วงระยะเวลาที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพของต้นข้าวแต่ลักษณะการนำไปใช้งานก็คือหลักๆเลยก็คือใช้ในการฉีดพ่นตัวนี้ไม่สามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำได้เพราะว่าตัวนี้จะเป็นสารอาหารถ้าเกิดเราไปเทเป็นจุดเนี่ยเขาก็จะเขียวเป็นจุดก็คือเขาไม่สามารถที่จะกระจายตัวไปกับน้ำได้ดีครับซึ่งปริมาณการใช้แล้วก็ช่วงระยะเวลานะครับมันจะแตกต่างกันไปตามสารอาหารที่มีอยู่นะครับสารอาหารที่มีอยู่จากการที่เราหมักมาแล้วเนี่ยอย่างตัวน้ำหมักกรดอะมิโนนะครับเราจะใช้ตั้งแต่การแช่เมล็ดรวมไปถึงการฉีดพ่นในระยะแรกก็คือเราจะใช้ที่ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรตัวต่อมาก็คือเป็นยูเรียน้ำเราสามารถที่จะใช้ได้ตั้งแต่ข้าวเริ่มโตประมาณสัปดาห์ที่สองที่สามตัวนี้เราจะใช้หนึ่งร้อยซีซีเราสามารถที่จะใช้ได้ไปจนกว่าข้าวจะออกรวงตัวนี้เป็นฮอร์โมนสำหรับข้าวในระยะตั้งท้องเป็นฮอร์โมนข้าวตั้งท้องตัวนี้เราจะฉีดพ่นช่วงระยะเวลาก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องต้นข้าวเนี่ยเขาจะเริ่มกลมเราไปดูแล้วต้นข้าวเขาจะเริ่มกลมแสดงว่าเขากำลังเปลี่ยนสภาพจะตั้งท้องนะครับแล้วก็ใช้ในการฉีดพ่นตัวนี้เราจะใช้ที่ ห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นอย่างน้อยสองครั้งก่อนที่ข้าวจะออกรวงต่อมาตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนไข่ช่วยในเรื่องของการผสมเกสรนะครับแล้วก็ทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยสมบูรณ์เป็นเมล็ดข้าวเต็มแก้ปัญหาโรคเมล็ดลีบตัวนี้จะใช้ได้ดีซึ่งเราจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ข้าวเริ่มออกรวงไปจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตครับนี่ก็คือ จะเป็นตัวอย่างการใช้งานของกลุ่มจุลินทรีย์ที่เราสามารถที่จะปล่อยไปกับน้ำได้ หรือว่าเทใส่น้ำได้ ในตอนที่เรามาเปิดน้ำเพื่อที่จะใส่นาข้าวเนี่ยเพราะว่านาข้าวเราอยู่ด้านล่างนะครับเราเปิดน้ำเสร็จ เราก็จะเติมจุลินทรีย์ลงไป สามารถเติมได้ในจำนวนที่ไม่จำกัดนะครับ เราเติมลงไปเขาจะไม่มีโทษไม่มีอันตรายต่อต้นข้าว ตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับเติมลงไปเลย ก็คือเมื่อเราเติมลงไปแล้วเนี่ยน้ำไหลไปถึงไหนเขาก็จะไปถึงนั่น เขาสามารถที่จะกระจายตัวได้ดีในน้ำอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยที่ช่วยในการย่อยสลายแล้วก็เติมลงไป เพื่อที่จะใช้ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในดิน แล้วก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์ ตัวนี้ก็มีหน้าที่ในการย่อยสลายเช่นเดียวกัน เรามีเราก็เติมลงไปเลยนะครับ ตอนที่เราเปิดน้ำใส่นาข้าว แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นไตรโคเดอร์มาจะเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่ใช้ในการควบคุมป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราในนาข้าวนี่มีความจำเป็นเราจะใช้ในการป้องกันในเรื่องของโรคใบไหม้ในข้าว แล้วก็โรคไหม้คอรวง ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเทไปกับน้ำได้เลยครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ชมที่ทำนาปลูกข้าวไว้รับประทานเองนะครับ หรือทำนาเป็นอาชีพก็ตาม เมื่อท่านทำนาแบบเคมี หรือทำนาเป็นแบบการใช้สารเคมีใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วแหละว่าขาดทุนเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยราคาของปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงต่างๆ ก็มีราคาที่สูงขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือการขาดทุนในเรื่องของสุขภาพของท่าน เมื่อท่านใช้ไปนานๆเนี่ยจะมีการสะสมของสารเคมีในร่างกายทำให้ท่านเนี่ยอาจเจ็บป่วยได้นะครับ เราจึงอยากแนะนำให้ท่านหันมาลองทำนาแบบอินทรีย์ดู การศึกษาการเรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยน้ำหมัก การทำฮอร์โมนชนิดต่างๆ หรือจุลินทรีย์ชนิดต่างๆ หากท่านมีการศึกษาเข้าใจและทำได้จะเป็นเรื่องง่ายเลย เพราะว่าการทำนาแบบอินทรีย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรแล้ว สิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยการผลิตเนี่ยเราทำเอง เป็นการลดต้นทุนได้เป็นอย่างดี การศึกษาเรื่องของปุ๋ยน้ำหมักฮอร์โมน หรือจุลินทรีย์ชนิดต่างๆ หากศึกษาให้เข้าใจและใช้ให้เป็นแล้วนะครับรับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ